ทัศนคติของคนเวลาพอบอกว่าชวนทำพินัยกรรม ถ้าลูกบอกพ่อแม่พ่อแม่บางคนโกรธหาว่าแช่ง
ใช่ แช่งฉัน
หาว่าแกจะมาสำรวจมรดกฉันหรือเปล่า
การทำพินัยกรรมนี่ก็หนึ่งข้อดีคือเป็นการสำรวจ checklist บางทีมันก็อาจจะถูกครอบครองปรปักษ์เหมือนเป็นข่าวการ
อา
from time to time หรือว่าทุกครั้งนี่เราก็เอาทรัพย์สินเรามาสำรวจ และจะแบ่งให้ใครเมื่อไหร่ เมื่อเราตายนั่นแหละ
อืม
นะครับหรือจะยกให้ตอนที่เรามีชีวิตอยู่บางคนบอกถ้ายกให้ตอนฉันอยู่เดี๋ยวเขาไล่ฉันออกจากบ้านอะไรเงี้ยไม่เป็นไรถ้าเรามีบ้านเรายกให้ลูกบอกว่าให้ฉันสิทธิอาศัยอยู่กับลูก
เออ ครับ เออใช่ครับ
หรือว่าเรามีบ้านเราจะเอาไปให้เช่าก็สิทธิเก็บกิน ซึ่งทำได้ เพราะต่อไปแต่งงานมีลูกสะใภ้ลูกสะใภ้จะไล่เราออกก็ไล่ไม่ได้ เพราะว่าฉันมีสิทธิ์อยู่บางอย่างไม่ใช่ที่ดินอย่างเช่นหุ้นนาฬิกาพระเครื่องเอ๊ะแล้วไม่อยากเขียนน่ะอัดเทปไม่ได้นะครับ
ครับ อ๋อเหรอครับ
การทำพินัยกรรมต้องทำเป็นหนังสืออย่างเดียวต่อให้ดิจิทัลต่อให้พวกเรานั่งกันเต็มไปหมดเนี่ยถ่ายทอดไปทั่วประเทศเลยบอกยกให้มันต้องทำเป็นหนังสือ
ครับ อืม ถ่ายรูปตัวเองได้ไหมอาจารย์ถ่ายวิดีโอลงโทรศัพท์ก็ยังไม่ได้
ไม่ได้ครับ ไม่ได้กฎหมายมันยังไม่ไปถึงขั้นนั้น
อ๋อ
การทำพินัยกรรมเนี่ยมันจะช่วย
ครับ
แก้